วันที่สิบ เมษายนสองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับวันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องวิศวกรอาชีพที่น่าเบื่อ อี พี ที่สิบ อี พี หนึ่งศูนย์ หัวข้อย่อยทำไมไม่รู้จักสร้างความร่ำรวย ทำไมทำไมทำไมหือ นะครับ เราจะมาพูดเรื่องนี้กันในวันนี้นะ ก่อนอื่นลุงก็จะพูดว่าอันนี้ อี พี ที่สิบเนี่ยนะครับ มันกำเนิดขึ้นในเดือนเมษายนซึ่ง อี พี ที่หนึ่งมันก็กำเนิดขึ้นในเดือนเมษายนปีที่แล้วปีสองห้าหกหก อันนี้เป็นการครบรอบวาระหนึ่งปีที่ลุงมาพูดคลิปในหัวข้อนี้และลุงก็จะพูดไปเรื่อยๆไม่หยุดจนกว่าลุง จะเดสมอเร่ <laughs> มีอะไรก็จะมาพูดลงลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่สมมุติว่าต่อไปในอนาคตคลิปนี้มันเป็นประโยชน์นะครับในการเป็นวิทยาทานให้แก่ ผู้ที่สนใจนะครับก็ขอให้ ทำการสดุดี อ้างอิงที่มาของลุงหน่อยนะ ทางภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า citation นะครับก็คือการกล่าวอ้างไม่ไปขโมยผลงานของใครมาเป็นของตนเองนะไม่เอานะครับมันบาปกรรมนะครับ แล้ว ถึงแม้ว่าท่านจะขโมยผลงานคนอื่นมาคนอื่นที่เขาสร้างผลผลงานเขาก็ได้บุญกุศลในฐานะเป็นเจ้าของวิทยาทานแต่ตัวท่านเองจะได้รับบาปกรรมนะ อันนี้ก็ <coughs> ลุงก็แนะนำว่าอย่าทำอย่างน้อยก็อ้างชื่อที่มาว่ามาจากตาลุงคนเนี้ยนะครับ แล้วก็เขาจะได้ ไม่มีเวรผูกเวรผูกกรรมต่อกันแต่ท่านท่านคิดว่าคลิปลุงไม่มีความหมายอะไรก็เรื่องของท่านไปนะลุงหว่านแหไปทั่วล่ะนะครับว่าลุงเชื่อว่าในโลกนี้จะต้องมีคนที่มีสัมมาทิฏฐิ เข้าใจในสิ่งที่ลุงทำ ไม่มากก็น้อย ในโลกนี้ เจ็ดพัน ล้านคนมีคนเข้าใจในสิ่งที่ลุงพูดสัก ห้าคนสิบคนลุงก็ไม่เสียชาติเกิดนะครับ แล้วลุงก็ไม่ได้หมดกำลังใจนะถึงจะมีคนมาดูหรือไม่มี มีคนมาดูไม่เป็นไรนะครับเพราะเชื่อว่าสิ่งที่ลุงทำนั้นน่ะ เทพยดาฟ้าดินท่านเห็นอยู่ท่านดูอยู่นะครับ ลุงก็มีเพื่อนเป็นเทวดาถ้าลุงไม่สามารถจะมีเพื่อนเป็นมนุษย์ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาละไม่อยากจะเสียเวลามากเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำไมไม่รู้จักสร้างความร่ำรวยทำไมทำไม ทำไมฮึนะครับ ลุงก็จะมาพูดซิอีกว่าแล้วคุณจะทำไปทำไมชีวิตคนเราอยู่ได้ไม่เกินร้อยปีทำไมคุณต้องแสวงหาความร่ำรวยและคุณไม่รู้จักพอที่เรามีเงินอยู่ทุกวันนี้นะครับเราจนขนาดที่ว่าต้องตะเกียกตะกายข้างฝาหากินเหรอ บางคนเนี่ยก็เอามาลงใน YouTube นะแนะนำคนอื่นว่าทำไมไม่ทำให้รวยอย่างผมบ้างล่ะนะครับ ไปเล่นหุ้นบ้างไปเล่นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราไม่ต้องเหนื่อยแรงเฝ้าอยู่หน้าจอคอมค้าขายตลาดหุ้นค้าขาย stock exchange เนี่ยมันรวยกว่าเห็นเห็นเลยทำไม ตาลุงคนนี้มันทำไมถึงงี่เง่าขนาดนี้นะไม่รู้จักเครื่องผ่อนแรงไม่รู้จักเงินต่อเงินไม่ให้เงินมันทำเงินไม่ใช้เงินเป็นเครื่องจักรหาเงินแล้วแต่ท่านจะสรรหาคำพูดนะ ลุงจะบอกให้ว่านะครับคนเรานะครับมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกัน ไอการที่ใครอยากจะรวยนะนะครับ ทุกคนก็อยากจะรวยลุงเองก็อยากจะรวยอันนี้ก็ใช่นะครับ แต่ว่ามันทำไม่ได้ทุกคน นะครับดังนั้นแล้วท่านใดที่ทำได้ท่านก็อย่าหวังให้คนอื่นทำได้อย่างท่านนะ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้โชคดีอย่างท่านนี่ <laughs> ความโชคดีนะครับมันไม่ได้จำเป็นต้องเหมือนกันคนเราเกิดมาในตั้งหลายพันล้านคนจะให้โชคดีเหมือนกันได้อย่างไรใช่ไหมครับ ดังนั้นใครท่านใดที่ทำได้สร้างความร่ำรวยในทางง่ายๆนะ และอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ค้าขายตลาดหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นก็เรื่องของท่านนะ <laughs> ทำนองไม่ใช่เรื่องของลุงนะครับ และข้อสองนะครับที่ลุงจะถามต่อไปนะ อะไรล่ะที่มันอยู่เหนือฐานะและความร่ำรวยทำไมเกิดมาในชีวิตนี้เป็นคนเป็นในกอในขอในคอทำไมถึง หมกมุ่นแต่เรื่องการสร้างฐานะและความร่ำรวย นะครับ เป็นเพราะเหตุไรอันนี้ถ้าหากว่าเราไปศึกษาในทฤษฎีการบริหารจัดการรุ่นเก่าๆที่เรียกว่า classical management นะครับเราก็จะพบว่า มันเป็นคุณลักษณะของมนุษย์เนี่ยแหละในสังคมน่ะซึ่งมันจะมีความต้องการเนี่ย สี่อย่างที่เรียกว่า hierarchy of needs ของ Maslow นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงนะหรือสอดคล้องกับโลกธรรมสี่ในทางพระพุทธศาสนาในทางพุทธศาสนาคือลาภยศสุขสรรเสริญลาภนี่คือปัจจัยสี่นะครับคืออาหาร ยารักษาโรคและที่อยู่อาศัยแล้วก็เครื่องนุ่งห่มเนี่ยเป็นปัจจัยทาง physical นะทางกายภาพนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานต่ำสุดแล้วนะครับอันที่สองคือยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศยศก็คือตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับที่มันเหนือขึ้นมาอีกนะนะเมื่อมีปัจจัยสี่ครบบริบูรณ์แล้วก็อยากจะได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือกว่าคนอื่นอยากเป็นเจ้าคนนายคน <laughs> อยากมีตำแหน่งใหญ่โตอยากมีอำนาจอะไรทำนองนี้นะครับ เป็นเรื่องของมนุษย์นะครับ ที่ที่อยากไปเรื่อยๆโลภไปเรื่อยได้เท่านี้ไม่ไม่รู้จักพอนะครับ ต่อมานะนี่คือยศนะแล้วก็สุขสรรเสริญอันดับอันดับที่สูงขึ้นไปอีกนะพอมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีแล้วก็จะเป็นเรื่องของต้องการให้คนมาสู่ฮกยกย่องจงรักภักดีนะแล้วก็อะไรต้อง จะมีสุข นะมีสุขขึ้นเกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นที่รักของบุคคลอื่นตรงนี้ถ้าหากว่าเขาไม่รักก็บังคับให้เขารักหน่อยละกัน <laughs> สุดท้ายคือสรรเสริญนะครับสรรเสริญก็คือมีคนยกยอ ป่อปั้นจะจริงหรือจะเท็จอันนี้ไม่รู้นะแต่จริงๆแล้วอยากจะให้เป็นคนที่มาสรรเสริญด้วยความจริงใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการโกหกหรือการ มดเท็จต่างๆนะแต่ว่าถ้าไม่มีใครมาสรรเสริญด้วยความจริงใจเอาหน้าเท็จๆก็เอาก็ยังมีสรรเสริญก็ยังชอบอยู่นะเออยังชอบอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าในขั้นสุดท้ายคือขั้นสูงสุดเนี่ยมันจะแตกต่างของกับ Hierarchy of Needs ของ Maslow นิดหนึ่งตรงที่ว่า ขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยพ้นจากสรรเสริญไปแล้วเนี่ยนะครับขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ คนทุกคนต้องไม่ทุกคนเสมอไปนะแต่ว่าสิ่งที่คนที่มี educate มีการศึกษาเนี่ยเขาต้องการก็คือว่า self esteem นั่นคือการเป็นนายของตัวเองการเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆรวมทั้งอิสระทางทางการเงินด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าตอบตาม โลกธรรมสี่นะสิ่งที่มันอยู่เหนือฐานะและความร่ำรวยก็คือความสุข นะครับความสุขและความรักการเป็นที่รักของบุคคลอื่นอันนี้หมายถึงการปราศจากโรคด้วยเพราะการปราศจากโรคก็คือความสุขและสอดคล้องกับ คำสอนในทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่งก็เป็นวิทยาศาสตร์ทาง ทางจิตประเภทหนึ่ง วิทยาศาสตร์ทางจิตนะนะพระพุทธศาสนานี่เป็นวิเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตนะครับ ความสุขก็คือการปราศจากโรคใครเป็นโรคแล้วมีความสุขมากมันไม่มีนะครับมีแต่ความทุกข์ นะนะ หัวข้อต่อไปนะ ก็คือว่า ถ้าจะเปรียบเทียบอีกทีนึงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรารวยมากๆเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับคนรวยนะครับในจิตใต้สำนึกของคนรวยทุกคนนะมันจะมีสิ่งหนึ่ง ก็คือว่า เขาจะมีความรู้สึกว่าเขานั่งทับหีบสมบัติไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ต่อให้คุณรวยเป็นแสนล้านเป็นร้อยร้อยล้านเอารวยที่สุดในโลกยกสมบัติในโลกให้ก็ได้แต่คุณจะนั่งต้องดูแล หีบสมบัติคุณนะคุณจะไปไหนไม่ได้นะแล้วลุงจะถามว่าไอ้ความสุขที่คุณมีเอาเงินซื้อได้นะ เอาเงินหาได้ทั้งหมดนะอยากจะทำอะไรก็ทำได้นะมันคือความสุขจริงๆหรือไม่ ตอบตัวเองให้มันได้นะนะ คิดดูดีๆนะไอ้สิ่งที่ทุกวันนี้อยากจะกินอะไรก็ได้อยากจะบินรอบโลกกี่รอบก็ได้นะอยากจะซื้อเรือยอชต์อยากจะซื้อเครื่องบินส่วนตัวก็ได้เนี่ยนั่นหรือคือความสุข นะเพราะว่ามันยังต้องใช้เงินซื้อหาอยู่นะเงินนะคุณมีไม่มีวันที่สิ้นสุดเพราะว่าคุณใช้เงินต่อเงินนะครับแต่ว่าชีวิตคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร ชีวิตคุณมันขึ้นอยู่กับเงินไงนะครับถ้าคุณไม่ใช้เงินต่อเงินถ้าคุณไม่ดูแลเงินของคุณให้ดีคุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีเงินนั่นคือว่าทั้งต่อให้คุณมีเงินอิสระของคุณก็ไม่มีไงเพราะว่าคุณต้องมาดูแลหีบสมบัติของคุณไง นะครับ คำสอนทางพุทธศาสนาไม่กล่าวไว้ว่าความโลภเนี่ยมันถมไม่เต็มนะต่อให้สมบัติทั้งโลกมากองรวมกันมันก็ไม่เพียงพอสำหรับคนที่มีความโลภฉันใดก็ฉันนั้นก็คือคนที่ไม่มีอิสระทางการเงิน อ้าวตรรกะมันย้อนแย้งนะคิดดูดีๆนะครับว่าที่ลุงพูดมาเนี่ยจริงไหมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่ หลงภาคภูมิใจว่าโอ้ฉันดีกว่าคนนู้นฉันดีกว่าคนนี้เพราะฉันรวยกว่าเห็นไหมฉันไม่ต้องทำงานทำการแล้วก็ดูถูกคนอื่นเขาว่าไอ้ไอ้นี่แก่แล้ว เจ็ดสิบแปดสิบมันจะต้องมานั่งลำบากทำบนทำงานทำการเลยฉันเนี่ยสบายมากฉันไปเที่ยว เดือนละกี่บินรอบโลกอ่ะเดือนละครั้งไม่มีปัญหาเนี่ยฉันกินอาหารหรูๆไวน์ขวดละหนึ่งแสนฉันก็ทำได้นะครับ ทำได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำได้ด้วยตัวคุณเองหรือเปล่าไม่ใช่ครับทำด้วยด้วยอาศัยปัจจัยที่เงินที่คุณสะสมไว้นั่นแหละนะครับแล้วคุณจะมีอิสระทางทางทางการเงินไหมไม่ใช่ว่าคุณเป็นทาสของเงิน คุณทำทุกอย่างเพื่อเงิน แล้วคุณใช้เงินเพื่อทำทุกอย่างให้คุณไง ดังนั้นตัวที่มันควบคุมเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่คุณได้มาก็คือตัวคุณเองกับเงินนั่นแหละต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับคุณไม่สามารถจะทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองได้ลองเอาตัวคุณเองเนี่ยไปตกเครื่องบินนะเอาไปทิ้งไว้กลางป่าเนี่ยคุณ สามารถจะอยู่รอดได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ย กี่วัน จินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณเข้าใจคำว่าอิสระทางการเงินไหมอย่างไรนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบว่าโอ้ก็มีเงินเยอะๆสิมีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดก็รวยสินะครับ อ่าอยากนั่นแหละคืออิสระทางการเงินอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดในแง่ของอ่า hierarchy of needs ของ Maslow นะครับคือคุณต้องเป็นอิสระทางการเงินในแง่ที่ว่าคุณนึกจะทำอะไรคุณก็ทำได้คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรือคุณจะใช้เงินคุณก็หาได้ด้วยสติปัญญาของคุณเองนั่นคืออิสระทางการเงินในความหมายของ อ่า hierarchy of needs ของ Maslow เขามองเงินเป็นของต่ำแล้วเขาไม่ได้มองเงินเป็นของสูงเงินแค่สนองอ่าความต้องการในระดับรองๆลงมาเท่านั้นแต่ว่าไม่สามารถที่จะสนองความต้องการ ที่เป็นอิสระนะชีวิตทำให้ชีวิตเป็นอิสระได้นะครับ ไม่เงินมันเงินไม่สามารถจะทำได้เงินจะทำให้เราอยู่ในวงจรของในทางโลกมากกว่าทางธรรมด้วยเหตุนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำมากกินไม่ได้เงินนำไปกินได้อยู่แล้ว <laughs> ก็นี่คือเรื่องของคุณนะครับ วันวันหนึ่งคุณจะกินอะไรกันนักหนาก๋วยเตี๋ยวชามเดียวหนึ่งคนห้าสิบบาทนะครับกับไอ้คุณจะกิน ไวน์ขวดละสองแสนสามแสนก็เรื่องคุณนะมันก็อิ่มหนึ่งเหมือนกันนะถ้าคุณไม่ไป ติดในเรื่องของรสชาติ กลิ่นรสสัมผัสทางอายตนะต่างๆการมองเห็นความรู้สึกความยึดมั่นถือมั่นคุณก็แค่อิ่มหนึ่งมันลงปากลงท้องไปมันก็ไปสลายตัวเป็นสารอาหารเป็นโปรตีนมั่งเป็นคาร์โบไฮเดรตมั่งเป็นกากเป็นของเสียบ้างเหมือนเหมือนกันนะครับ ลุงก็หวังว่านะครับ ทำไมไม่รู้จักความร่ำร่ำรวยก็คืออาชีพวิศวกรเนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่สอนให้ลุงเนี่ย เป็นอิสระจากทางการเงินอิสระในแง่ที่ว่าจนนะไม่ใช่รวย <laughs> แต่ว่ามีความสุขนะครับสามารถที่จะทำอะไรก็ทำได้ลุงอยาก copy product ใดๆในโลกนี้ลุงก็ทำละนะครับ ลุงจะพูด อาจจะหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะลุงมีเทคโนโลยีในการทำเสื้อเกราะเนี่ยตั้งแต่เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วมาแต่ว่าลุงทำไม่ได้เพราะว่าเป็นยุทธปัจจัยไง รัฐบาลไม่ให้ไม่ทำลุงมีเทคโนโลยีในการทำเรดาร์นะเรดาร์ที่เขาใช้ในการ จับตรวจจับอากาศยานนะครับมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าลุงก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับลุงมีโน้ตฮาวในการทำโลหะวิทยาที่ใช้ทำวงแหวนวัดแรงที่ว่า load ring ที่ดีสุดในโลกอยู่ที่ตัวลุงนั่นแหละนะครับแต่ลุงก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามีไม่มี ใครส่งเสริมลุงก็ไม่อยากทำพอรู้แล้วมันเบื่อนะครับมันมันไม่จำเป็นต้องมานั่งหาเงินด้วยวิธีนี้ถึงแม้ว่า เราจะมีข้อมูลทางการทดสอบวิทยากรรมยืนยันว่าของเราดีที่สุดดีกว่า เอ เอส ที เอ็ม มาตรฐานของอเมริกาประมาณยี่สิบเท่า แต่เราก็ไม่ทำนะครับถ้าทำแล้วเราคงรวยไปนานแล้ว <laughs> แต่ว่าวัตถุประสงค์ของลุงเนี่ยไม่ได้เพื่อ เงินในสิ่งที่เราเข้าใจกันนะครับแต่เพื่อ ความเป็นอิสระทางการเงินคือหลุดพ้นจาก อำนาจของการเงินเงินซื้อไม่ได้นะครับลุงเคยไปสมัครงานนะครับที่บริษัทใหญ่ๆบริษัทหนึ่งเอ่ยชื่อแล้วรู้จักนะบริษัทนี้เขาชอบอะไรไหมเขาชอบเอาวันเดือนปีเกิดของคนที่มาสมัครงานไปดูหมอนะแล้วเวลาเขาสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาจะให้สินแสนะรู้จักสินแสไหมนั่นแหละหมอดูจีนน่ะมาดูลักษณะโง่เฮงนะ <laughs> มาคุยกับลุงนะลุงก็รู้ทันหมดเลยเพราะว่าเออไอหมอคนนี้มาทำอะไรทำนองเนี้ยนะครับทำไปทำมา เอ่อตอนที่จะจบยุติการสนทนาลุงก็บอกว่าลุงคงไม่ได้งานทำหรอก นะครับลุงก็หัวเราะหมอก็หัวเราะนะครับแล้วลุงอยากจะถามคำหนึ่งว่าทำไมลุงถึงไม่ได้งานทำนี่ลุงพูดดักดักคอไว้เลยนะหมอก็บอกว่าอย่างนี้บอกว่า คุณไม่ได้งานทำเพราะว่า เงินซื้อคุณไม่ได้ ฟังให้ดีๆนะครับเงินซื้อลุงไม่ได้มาตั้งหลายหลายสิบปีแล้วเพราะถ้าเงินซื้อลุงได้ลุงก็ไม่ลาออกจากงานที่ลุงทำเป็นลูกจ้าง ในฐานะของผู้จัดการส่วนซ่อมบำรุงที่โรงงานขนาดใหญ่อย่างที่ลุงเรียนให้ทราบใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ลุงคงทำงานไปจนเกษียณนะแล้วก็ มีเงินมีเงินเก็บมีเงินกินไม่อดอยากหลายสิบล้านนะว่าที่จริงแล้วนะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เป้าหมายของของลุงนะ จะมาว่าลุงโง่มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความพอใจของเราเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะตอนที่สมัยที่ไปเรียนที่ประเทศอเมริกานะก็มีใบกรีนการ์ดมาวางไว้ที่โต๊ะที่โต๊ะเรียนของลุงถึงสองครั้งให้โอนสัญชาติให้รับราชการเลยเป็นข้าราชการของรัฐ ที่ลุงไปเรียนอยู่นะ สองครั้งให้เป็นทหารก็เป็นนะครับ ลุงก็ไม่ทำนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเรา คนอื่นเขาอุตส่าห์ไปเป็นโรบินฮูดนะครับ ตะเกียกตะกายอยากได้กรีนการ์ดกันหลายสิบปีของเราเนี่ยวางให้ต่อหน้านะ เรากลับไม่ทำนะดังนั้นแล้วความต้องการของแต่ละคนเนี่ยมัน มันเป็นไปตาม hierarchy of needs นั่นแหละเราทะลุในสิ่งที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐาน ตำแหน่งหน้าที่การงานและสรรเสริญไปเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะครับนี่คือไตเติ้ลคือตำแหน่งของผู้ประกอบการนะครับซึ่งลุงหวังว่าถึงแม้เราจะขายเต้าหวยมันก็ไม่ต่างอะไรกับบริษัทใหญ่ๆ ข้ามชาติเพราะเราอยู่ตำแหน่งเดียวกันคืออะไรมะ ownership <laughs> ฟังให้ดีๆนะครับ ชีวิตนี้ คุณจะเอาอะไรติดติดตัวไปได้นอกจากโลงหนึ่งใบนะครับมันไม่มีมากกว่านี้อีกแล้วนะไอ้พิธีงานศพอะไรของคุณเนี่ยนะ จะทำให้ให้มันวิสมาหลาประเภทไหนมันก็เป็นเถ้าถ่านเหมือนกันไม่นานคนก็ลืมลืมกันไปนะจริงแต่สิ่งที่ คุณเอาติดตัวไปได้ก็คือความรู้นะครับความรู้ในแง่ของปัญญาเจตสิกคุณต้องไปศึกษาพระอภิธรรมหน่อยนะ การศึกษาธรรมะเนี่ยไม่ใช่เรื่องงมงายโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ดีสุดในโลกและจะดีต่อไปนี้ได้ไปต่อไปนะ ไม่มีวันที่จะล้าสมัยนะเป็นอากาลิโกไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าองค์ใหม่หรือองค์เก่าท่านก็จะตรัสรู้ด้วยพระโพธิญาณแบบเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ ได้รับสาระประโยชน์สำหรับการครบรอบหนึ่งปี ของหัวข้อเรื่อง วิศวกร อาชีพที่น่าเบื่อ อี พี สิบ และมีโอกาสเหมาะๆลุงก็จะมาพูดอีกมีหลายเรื่องที่อยากจะพูดนะ อ่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องเทคโนโลยีนะ อ่าคือถ้าเราอยู่ในระดับของ self-esteem เนี่ยเราพูดได้ทุกเรื่องและเราทำได้ทุกเรื่องด้วยนะครับแล้วลุงก็ทำมาแล้วนะถ้าไปดูในเว็บไซต์ลุงเนี่ยลุงทำผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ remarkable <laughs> สำหรับลุงนะคนอื่นลุงไม่รู้หรอกเป็นร้อยๆ item และร้อยชิ้นนะ แล้วก็ตอนนี้ป้าหวานใจบอกลุงโม้มากไปหน่อยละ <laughs> ก็ยอมรับเดี๋ยวจะรีบปิดคลิปละนะครับอาจจะไปทำงานต่อ โอเคครับสวัสดีครับ